สวัสดีค่ะทุกคนในกระแสคลื่นแห่งความเคลื่อนไหวทางเศรษฐกิจการเมืองและวัฒนธรรมปัจจุบันนี้สิ่งที่ประชาชนไทยได้ยินและกล่าวถึงจำเจเป็นปัญหาประจำวันก็คือระบบจกักรวรรดินิยมและศักดินาสถาบันของประชาชนทั่วไปไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์ก็ดีการอภิปรายในที่สาธารณะหรือแม้แต่การเคลื่อนไหวอื่นๆอย่างเช่นการเดินขบวน เสียงที่ดังที่สุดของประชาชนคือเสียงคัดค้านและประนามจากักรวรรดินิยมและศักดินาแน่นอนล่ะค่ะว่าความเคลื่อนไหวอย่างกว้างความของประชาชนไทยที่คัดค้านและประนามจากักรวรรดินิยมและศักดินานี้ย่อมเป็นนิมิตหมายอันดีที่แสดงให้เห็นว่าประชาชนไทยในปัจจุบันนี้เนี่ยได้ตื่นตัวขึ้นแล้วโดยสมบูรณ์ พวกเขาสามารถมองเห็นแล้วอย่างชัดเจนว่าใครคือศัตรูที่ปล้นสะดมแล่เนื้อเถือ่อหนังพวกเขาและใครคือศัตรูที่สูบปีดซึมลึกเข้าไปจนถึงแก่นกระดูกข,ของพวกเขาความชัดเจนในชีวิตของเขาไม่ว่าจะเป็นความอดอยากยากแค้นและค่าครองชีพอันสูงลิกลบกรรมาก่อนผู้เป็นเจ้าของแรงงานต้องถูกขูดรีดจนกระทั่งชีวิตของเขามีความหมายเพียงทำงานเพื่อให้ได้กินและกินเพื่อให้มีแรงทำงาน อันเป็นวงวัดไม่รู้จักจบสิน้นและสำยรังต้องเผชิญกับปัญหาการว่างงานนายทุนแห่งชาติต้องล้มละลายเศรษฐกิจแห่งชาติอับเฉาร่วงโรยลงทุกขณะชาวนาพูดไถานาและปลูกข้าวผู้ได้รับสมญาว่าเป็นกระดูกสลังของชาติกลับไม่มีข้าวกินค่าเช่าและดอกเบี้ยสูงลิว่วหนี้สินท่วมท้นรุงรังและกลายเป็นคนล้มละลายไร้ที่นากลายเป็นชาวนารับจ้างกลายเป็นคนขายแรงงานไปในที่สุด ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยเป็นความชัดเจนในด้านเศรษฐกิจค่ะหรือแม้แต่ความเหลวแหลกช่อโกงในวงการรัฐบาลการใช้อำนาจเป็นธรรมของผู้ยิ่งใหญ่การแย่งชิงอำนาจกันและกันการกดขี่ประชาชนด้วยกฎหมายอันไม่เป็นธรรมและการขูดรีดภาษีอากรอ,อย่างหนักหน่วงทั้งหมดนี้เป็นความชัดเจนทางด้านการเมือง หรือแม้กระทั่งความเหลื่อมล้ำต่ำสูงของชนชั้นในสังคมความเลวแหลกของจริยธรรมที่กำลังระบาดเพราะอิทธิพลของวัฒนธรรมตะวันตกการผูกขาดศิละปะและวรรณคดีไว้ในมือของชนกลุ่มน้อยนี่คือความชัดเจนทางด้านวัฒนธรรมความชัดเจนความเจนจัดเหล่านี้เมื่อประมวลเข้าด้วยกันแล้วมันได้สอนให้ประชาชนชาวไทยมองเห็นว่าต้นตอที่ใหญ่ที่สุดของมันก็คือจักรวรรดินิยมและศักดินานั่นเองค่ะ องพยานที่ยืนยันว่าประชาชนไทยได้มองเห็นภัยของจกักรวรรดินิยมอย่างแท้จริงก็คือการเริ่มเคลื่อนไหวของประชาชนเพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลถอนตนออกจากส่วนทีสัญญาสีโตอันเป็นสัญญาที่มีจุดมุ่งหมายเพื่อการลุกรานและก่อสงครามซึ่งจกักรวรรดินิยมใช้เป็นเครื่องมือในการรักษาผลประโยชน์ของตน และขณะเดียวกันนั้นก็ได้เรียกร้องให้รัฐบาลดำเนินนโยบายอิสระและเป็นกลางเปิดความสัมพันธ์ทั้งทางเศรษฐกิจการเมืองและวัฒนธรรมกับทุกประเทศทุกค่ายโดยไม่เลือกลัทธิการเมืองส่วนองค์พยานที่แสดงว่าประชาชนไทยได้มองเห็นภัยของศักดินาอย่างชัดเจนก็คือการเคลื่อนไหวเรียกร้องให้มีการปฏิรูปที่ดินการควบคุมค่าเช่าดอกเบีย้ยและพัฒนาประเทศให้เป็นประเทศอุตสาหกรรม เพื่อที่จะได้หลุดพ้นจากระบบผลิตทางการเกษตรอันล,ล้าหลังของระบบศักดินาและยิ่งไปกว่านั้นค่ะประชาชนไทยยังมองเห็นอีกด้วยว่าการขูดรีดและการกดขี่ประชาชนของจกักรวรรดินิยมและศักดินานั้นเป็นการขูดรีดร่วมกันกล่าวง่ายๆก็คือทั้งคู่นั้นต่างก็มีผลประโยชน์ในการขูดรีดร่วมกันนั่นแหละค่ะ จักรวรรดินิยมเองก็มีผลประโยชน์จากการขูดรีดทางด้านการธนาคารอุตสาหกรรมและผ่านนิติกรรมโดยการผูกขาดส่วนฝ่ายศักดินาเองก็มีผลประโยชน์จากการขูดรีดในด้านการเกษตรไม่ว่าจะเป็นที่ดินค่าเช่าดอกเบีย้ยและปัจจุบันนี้เนี่ยยังได้รวมเอาการเป็นนายหน้าของพวกนายทุนผูกขาดจักรวรรดินิยมต่างประเทศเข้าไว้อีกด้วย ซึ่งโดยพื้นฐานความจริงดังกล่าวนี้เนี่ยทั้งสองฝ่ายได้ร่วมมือกันปฏิบัติการเพื่อกดขี่ประชาชนลงไว้เป็นทาสเพื่อที่แต่และฝ่ายจะได้ร่วมมือกันขูดรีดต่อไปอย่างสะดวกสบายตัวอย่างของการปฏิบัติงานร่วมกันเพื่อกดขี่ประชาชนไว้ขูดรีดดังกล่าวมานี้เนี่ยได้ปรากฏแก่สายตาประชาชนมาแล้วค่ะในประเทศอียิปยุคก่อนปฏิวัติในปี1952ของคณะทหาร ซึ่งในการนั้นเนี่ยจักรวรรดินิยมต่างประเทศได้อุ้มชูศักดินาไว้เป็นเครื่องมือและเป็นทับหน้าในการกดขี่ประชาชนในเวียดนามจักรวรรดินิยมฝรั่งเศสได้พยายามหนุนศักดินาเบาดอย่างเต็มกําลังแต่แล้วได้มาพ่ายแพ้แก่จักรวรรดินิยมอเมริกาที่หันมาหนุนหลังขุนศึกโงดินเดียมในที่สุด และอีกตัวอย่างหนึ่งเกิดขึ้นเมื่อเดือนเมษาย,ยน1957นั่นก็คือการปฏิบัติการร่วมกันระหว่างจักรวรรดินิยมอเมริกาและศักดินาในประเทศจอร์แดนเพื่อกวาดล้างกำลังฝ่ายประชาชนสังคมนิยมลงตัวอย่างดังกล่าวได้ทําให้ประชาชนไทยมองเห็นนโยบายการขูดรีดร่วมกันระหว่างจักรวรรดินิยมและศักดินาเป็นอย่างดีค่ะ ดังนั้นเองเสียงสะท้อนจึงดังกล้องมาจากประชาชนไทยเสมอว่าศัตรูตัวสําคัญที่เขาจะต้องขจัดอย่างรีบด่วนที่สุดก็คือระบบจักรวรรดินิยมจากภายนอกและศักดินาจากภายในเด็กๆสมัยใหม่อาจจะไม่รู้จักคําว่าจักรวรรดินิยมคืออะไรคําตอบโดยย่อก,ก็คือจักรวรรดินิยมคือลัทธิทุนนิยมขั้นผูกขาดนั่นเองค่ะซึ่งการผูกขาดเนี่ยกระทําขึ้นเพื่อให้ในายทุนสามารถสแสวงหากําไรขั้นสูงสุดได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย ทั้งนี้เพราะละทัทธิทุนนิยมธรรมดาไม่ผูกขาดไม่สามารถหากำไรขั้นสูงสุดได้จะหาได้ก็เพียงแค่กำไรเฉลี่ยทั้งนี้เนี่ยเพราะมีการแข่งขันกันอย่างเสรีอันหนึ่งการผูกขาดขั้นจกักรวรรดินิยมเป็นการผูกขาดร่วมกันระหว่างทุนธนาคารกับทุนอุตสาหกรรมซึ่งการผูกขาดนี้อยู่ในมือของกลุ่มนายทุนขุนคลังเพียงหยิบมือหนึ่งเท่านั้น บทบาทสําคัญในการผูกขาดขั้นนี้เนี่ยก็คือการผูกขาดระหว่างประเทศค่ะนั่นก็คือไม่ได้ผูกขาดแต่ภายในประเทศประการเดียวและยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยการผูกขาดระหว่างประเทศจะได้ผลดีก็ต่อเมื่อได้ส่งทุนออกไปในประเทศอื่นๆและแน่นอนค่ะว่าวิธีการสุดท้ายที่พวกนี้จะต้องใช้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยก็คือสงครามเพื่อแย่งชิงแหล่งผูกขาดซึ่งกันและกันนี่เราจึงเรียกว่าจักรวรรดินิยม คราวนี้เนี่ยก็มาถึงระบบศักดินากันบ้างค่ะศักดินาคืออะไรศักดินาคือพวกที่นุ่งจงกระเบนศักดินาคือคนกินหมากศักดินาคือพวกตีนเล็กศักดินาคือพวกที่มีบรรดาศักดิ์ศักดินาคือพวกขัวเก่าศักดินาคือพวกที่ดูถูกเหยียดยามประชาชนเด็กและสตรีหรือศักดินาคือพวกเจ้าคำถามเหล่านี้อยู่ในความหมายรวมของคำว่าศักดินาทั้งสิ้นค่ะ ลักษณะที่ยกมาตอบเชิงสงสัยเหล่านี้เนี่ยอาจจะติดหูติดตากันอยู่บ้างเพราะในปัจจุบันมักจะมีการประนามใครต่อใครว่าเป็นศักดินาโดยดูที่เครื่องแต่งตัวและดูขนาดของตีนเป็นเกณฑ์อาจจะพูดหยาบนิดหนึ่งนะคะแต่ว่ามันคือเรื่องจริงว่ากันว่าจริงๆแล้วเนี่ยลักษณะเหล่านี้ไม่ผิดเสียทีเดียวค่ะแต่ก็ไม่ถูกต้องทางนี้เพราะพวกที่มีเท้าขนาดเล็กขนาดจิ๋วเนี่ยสืบเชื้อสายมาจากพวกผู้ดีตีนแดงตะแคงตีนเดินซึ่งไม่เคยทำงาน เท้าไม่เคยเหยียบดินมาแต่สมัยก่อนอาจจะกลายเป็นนายทุนเป็นสามัญชนเพราะการล้มละลายทางเศรษฐกิจหรือกลับกลายเป็นผู้ถูกขูดรีดอย่างแสนสาหัสไปแล้วก็ได้และศักดินาหลายคนในปัจจุบันนี้เนี่ยก็ไม่นุ่งผ้าจงกระเบนแล้วด้วยจริงไหมคะใส่สูตรผูกไทยกันเยอะไปพวกเจ้าแม้ที่เป็นเจ้าแผ่นดินแต่ก็ไม่ได้เป็นศักดินาก็มีถมไปเช่นพระเจ้าหลุยฟิลิปของฝรั่งเศสในกลางคริสตศตวรรษที่19 ใร่ไปเป็นตัวแทนของพวกกระดุมพีและโดยเฉพาะในทุนขุนคลังในนนั้นเนี่ยการที่จะชี้ว่าใครเป็นศักดินาโดยดูที่ขนาดของเท้าหรือชาติกำเนิดจึงไม่ถูกต้องโดยสิ้นเชิงถ้าเช่นนั้นแล้วการที่จะพิจารณาว่าใครเป็นศักดินาหรือไม่เราจะดูได้ที่ตรงไหนคำตอบของเราก็คือดูที่ความสัมพันธ์ในการผลิตค่ะง่ายๆเลยก็คือดูว่าในเวลาที่เขาทำการผลิต หรือเข้าร่วมในการผลิตนั้นเขามีความสัมพันธ์กับผู้อื่นในขายการผลิตอย่างไรยกตัวอย่างง่ายๆค่ะคุณบำรุงราชรีประชามีอาชีพทำนาอำแดงสีก็ทำนาคุณบำรุงราชรีประชามีความสัมพันธ์กับอำแดงสีโดยเป็นผัวของอำแดงสีเช่นนี้คุณบำรุงราชรีประชาเป็นศักดินาหรือเปล่าคำถามนี้ตอบไม่ได้ค่ะที่ตอบไม่ได้ก็เพราะพิจารณาความสัมพันธ์ไม่ถูกจุด การที่คุณบำรุงราชรีประชาเป็นผัวอําแดงสีนั้นเป็นความสัมพันธ์ส่วนตัวระหว่างเอกชนต่อเอกชนสิ่งที่เราต้องดูเจาะจงลงไปให้ถึงแก่นก็คือความสัมพันธ์ที่มีต่อกันในข่ายการผลิตนั่นก็คือเราต้องพิจารณาก่อนว่าเวลาผลิตหรือเวลาทำมาหากินนั้นคุณบำรุงราดรีบประชามีสัมพันธ์กับอําแดงสีอย่างไรใครเป็นนายจ้างใครเป็นลูกจ้างใครเป็นเจ้าของที่ดินและปัจจัยการผลิตอื่นๆ และใครเป็นผู้เช่าที่เช่าปัจจัยการผลิตและลงแรงทำนาถ้าในเวลาผลิตขุนบำรุงราดฎร์ประชาเป็นเจ้าของที่ดินนอนกระดิกเท้าจะเล็กจะโตก็ตามอยู่บนเรือนส่วนอำแดงสีเช่าที่ไปไถนาปลูกข้าวได้ข้าวมาแล้วต้องเอามาแบ่งให้ขุนบำรุงราดฎร์ประชาครึ่งหนึ่งเป็นค่าเชา่าที่ตามระบบการทำนาแบ่งครึง่งเช่นนี้เราจึงจะชี้ลงไปได้ว่าท่านขุนของเราเป็นศักดินาเจ้าที่ดินส่วนอำแดงสีเป็นชาวนาจน ความสัมพันธ์ระหว่างขุนบำรุงราชรีประชากับอําแดงสีจึงเป็นความสัมพันธ์ระหว่างเจ้าที่ดินกับชาวนาจนๆนี่เป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งซึ่งไม่รัดกลุ่มอะไรมากนักค่ะแต่ถึงกระนั้นเราก็พอสรุปได้ว่าเราดูออกว่าใครเป็นชนชั้นใดก็โดยดูที่ความสัมพันธ์ในการผลิตของเขาและพอจะรู้ได้คร่าวๆว่าถ้าใครเป็นเจ้าของที่ดินให้คนอื่นเช่าทำนาผู้นั้นก็เป็นศักดินาซึ่งก็ยังไม่หมดจดรัดกลุ่มเพียงพอ และแม้ที่สุดเราก็รู้จักแต่ศักดินาเป็นรายตัวบุคคลบางส่วนเท่านั้นหาได้รู้จักระบบศักดินาที่แท้จริงไม่ระบบศักดินาเป็นระบบทางเศรษฐกิจของสังคมการที่เราจะรู้จักระบบนี้โดยสมบูรณ์จึงต้องพิจารณาความสัมพันธ์ในการผลิตของทั้งหมดของสังคม การที่เราจะรู้จักระบบนี้โดยสมบูรณ์เนี่ยจะต้องพิจารณาความสัมพันธ์ในการผลิตทั้งหมดของสังคมค่ะและแน่นอนว่าเราจะต้องพิจารณาทั้งในด้านความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจการเมืองและวัฒนธรรมด้วยซึ่งทั้ง3ประการนี้รวมกันเข้าเป็นรูปแบบของสังคมถ้าเช่นนั้นแล้วระบบผลิตศักดินาคืออะไรคำตอบของคำถามนี้จะอยู่ในคลิปหน้านะคะ ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปคอาแมมด้วยนะแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสัญญาว่าจะไม่นานเกินรอสำหรับวันนี้บังต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ